จะได้ถ่ายวิดีโอนำเพิ่น เออ อย่ามาแต่งมาแต่นั้น
เอา แล้วไฮ่นั้นเดี๋ยวบ่ดำติ คนละเจ้าติ โอ้ นี่แถวสองแถวนี่วะเนี่ย
สองแถวแม่นเนี่ย
โอ้
โอ้ จะมากๆ นี้บ่เห็น ขึ้นไปจะได้บ่มา
เอาดำตันทางกันยีออกได้ตินั่นล่ะ
โทรศัพท์นะ
เอากินไปเถอะ ชิวๆ ฮะ บ่ทัน เผาแล้ว พระงานยุ่ง แม่ง
กางฮ่มให้
โอ้ย บ่ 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 บ่เป็นหยัง
จังเห็นฮ่ม
ขอบคุณครับ
เที่ยวพุ่งมาจะเยอะ
ยาซีดครับ ยาซีด แต่นาดำนี่มันดี มันบ่ค่อยมีหญ้าเนาะ บ่คือนาหว่าน นาหว่านหญ้าหลาย โอ้ เราได้ซ้ำบ่เนี่ย คันหั่นน่ะ
บ่ได้ซ้ำ
บ่
ถ้าน้ำมันบ่เน่า
บ่
ถ้าน้ำบ่มัดท่วมมัน ตอนนั้นเห็นโกโก้เลยเขานะ
บ่
ดำแล้วเราก็บ่ได้ไปจูดกระโพกกระป้องเมื่อวานนะ
<laughs> วานนี้ โอ้ย ต้องเฝ้าละ บ่เฝ้าบ่ได้ละ
ยังบ่ดำนะเมียคนนี้มันเจ้าผู้เดียวนะ
นี่นาเจ้าบ่เนี่ย นาเจ้าบ่ครับ
เออ
โอ้ เด้ โอ้ย เข้ามันหน้าเราบ่เห็นน้ำ ทางใด ว่าติ นะ เข้ามันหน้าเราบ่เห็นน้ำวะ
เห็นน้ำว่า เห็นน้ำบ่ว่า
นะครับ เจ้าของนา เจ้าของนา